สวัสดีจ้ะพี่น้อง เจอกับป้าเพนอีกแล้วจ้า นี่วันนี้พามาเที่ยวสวนเพื่อนจ้า มาชมสวนรกๆ นี่ดอกไม้สวยๆจ้ะ วันนี้วันหยุดก็เลยมาเที่ยวสวนเพื่อนเหมือนเดิม นัดเจอย่างหมูกันจ้า นี่ดูสวนพริกนางมีแต่ดกๆถ่ายไกลไปหน่อย นี่มะเขือเทศสีเหลือง เดี๋ยวจะลงไปเก็บพริก พาชมบรรยากาศข้างนอกก่อน มีแต่ผักทั้งนั้นสวนนางหญ้า ก็มีรก ดอกไม้ก็มีสวย พาไปชมสวนนางหน่อย โอ้ย นี่ฟักทองกำลังออก มีอีกไหมเนี่ย นี่พี่น้องจ๋าฟักทอง งามงาม เขียวๆเลย พริกแดงลูก แดงหลายเม็ดอยู่ทุกคน จะเก็บไปตำแตงจ้ะ สวนนาง ก็ได้ขึ้นเครือเช่น ฟักทองทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋า พาลุยไปหา เก็บพริก ดอกกุหลาบสวยๆ นี่พริกแดงๆทั้งนั้นเลย พี่น้อง ดู นางก็ปลูกพริกเยอะๆ เก็บไปตำแตงกินด้วยกันนั่นแหละ นี่พอแล้วเดี๋ยวเผ็ด ดูสวนนาง กุ๊กพริกนางเยอะเลยเนี่ย หลายอยู่ บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้วันนี้ร้อนมากๆทุกคน 35 องศา ไม่ร้อนตับจะแตก ดอกไม้ของนางก็สวยๆ โอ้ยดูสิตะวันน่ะนะ ได้แล้วของกินของตำแตง นี่ได้ครกได้อะไรแล้วเตรียมตำแตง มีข้าวเหนียวพร้อมนี่ตำแตงก่อนนะ นู่นนางชุลมุนอยู่กับการย่าง
ไปเขี่ยไฟให้มันไอ้นี่
นี่มีทั้งปีกไก่ทั้งปลา อันนี้วดอยู่นี่
โอ้ยยังไม่ได้ไปแต่งหน้าเลยเจ๊
<laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จะพามากินข้าวกับเพื่อนอีกแล้วจ้า อีกแล้วอีกแล้วอากาศดีวันนี้ออกนอกบ้านจ้า เสียงเจ้าแจ้วมากับป้าเพน นี่ นิดนิดหน่อยหน่อยเนาะ มาทุเรียน
พริกอะแต่ปลามันก็คงมี เจ๊เอาป่ะ
นี่ไงนี่ไงเผ็ด เอาไว้แตะนี่
เอาไปแซะ
กินมือนี่แหละ แต่ว่าจับหนูมันร้อนไง
มาทานอาหารด้วยกันค่ะ
พักหน่อยเพื่อนฝูงเยอะ
วันนี้ไม่มีลมเนาะ
ลองชิมดิส้มตำน่ะ เจ๊ว่าน้ำมันอร่อยว่ะ เอามือเลย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
จะได้รู้ว่านิ่มหรือไม่นิ่มนี่
นิ่มสิ
เจ๊แช่แค่3 ชั่วโมงครึ่งนะ ตึแช่ตอน8:30เล่น YouTube ถึง10 โมง ว่าจะถูบ้านเอ้ยไม่ถูละขี้เกียจ <laughs> กะว่าเดี๋ยวหยุดงานค่อยถูเอาอันนี้ช้อนเธอ
อ่ะเชิญอ๋อสีเขียวกับสีแดงลืมไปโอ้ขอโทษค่ะ หนูก็ชอบกินผัก ลองชิมก่อน
น้ำปลาร้าแต่ว่าผสมของเธอนะ ผสมของเธอช้อนหนึ่ง
เออไม่เผ็ดเหมือนวันนั้นเนาะ
ก็เธอยั้งอ่ะงั้นหมดนั้นอ่ะ
วันนั้นเผ็ดมาก ต้องเติมแตงกวาลงไปอีก
<laughs> เธอยั้งไงแล้ววันนี้แตงมันเยอะไง
อืมวันนั้นแตงมาน้อย
แตงที่เธอมาสับหมดเลยอ่ะ
รู้ป่ะหนู ร้อนวันนี้ อืมเจ๊ปลากรอบอร่อย อืม
พอแล้วเนาะทุเรียน8 นาทีแล้วพอแล้วนะ
กรอบ เสียดายไม่มีน้ำปลาพริกเนาะขี้เกียจทำเนาะ เฮ้ย
ทานปลาด้วยกันจ้ะ พอแล้วเนาะ8 นาทีแล้ว
อืม
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้าคลิปนี้ลาไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวคลิปมันจะยาว 8-9 นาทีแล้วบ๊ายบายจ้า Thank you very much บ๊ายบาย